คุณ NJ กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ ที่ครูบาอาจารย์สอนว่า ให้ดูตรงๆไปที่สภาวะเลย คือตรงส่วนไหนคะ <laughs> เช่นเมื่อโกรธไม่ใช่ดูคนที่ทำให้เราโกรธหรือเรื่องราวที่โกรธ ก็ใช่อย่างนั้นนะ คือ ให้ดูตรงๆไปที่สภาวะ สมมติเราโกรธใช่ไหม เราก็รู้สึกว่าคนนั้นเลว ไอ้คนนั้นเลวเนี่ยยังไม่ใช่สภาวะ <laughs> มันเป็น เรื่องราวที่เกิดขึ้นในใจ ตัวสภาวะจริงๆคือ จิตมันโกรธ ก็ให้มาดูตัวสภาวะคือจิตมันโกรธ เวลาเราโกรธก็จะมองว่าเขาเลวเขาไม่ดีส่วนเขาเลวหรือไม่ดีจริงหรือเปล่ายังไม่แน่เลย เขาอาจจะดีแต่เราเข้าใจผิดก็ได้ ตัวที่จริงแท้ๆคือตัวสภาวะนี้ที่เกิดขึ้นในใจเนี่ย คือจิตมันโกรธหรือมีความโกรธเกิดขึ้นในจิตนะก็ดูอย่างนี้นะ แล้วเวลาดูนี่ก็คือว่า ให้โกรธเกิดขึ้นมาก่อนแล้วค่อยดู <laughs> ไม่ต้องไปดักดู จะโกรธแล้วแน่ๆเลยแล้วไม่ต้อง <laughs> โกรธแล้วค่อยรู้ <coughs> โกรธแล้วค่อยดูนะ ดูไปตรงๆคำว่าดูตรงๆก็คือว่า แค่ดูเฉยๆ ภาษาครูบาอาจารย์บางท่านใช้คำว่ารู้ซื่อๆรู้ซื่อๆคือดูตรงๆดูตรงๆคือดูอย่างเดียว ไม่ต้องไปแก้ ดูให้เห็นไม่ใช่ดูให้หาย ดูเฉยๆแล้วสิ่งที่ปรากฏก็คือในขณะที่ดูตรงๆหรือดูซื่อๆรู้ซื่อๆเนี่ย มันก็คือมีสติ เห็นสภาวะ ตอนมีสติเห็นสภาวะนั้น เป็นกุศลแล้วตอนโกรธเป็นอกุศลตอนรู้เป็นกุศล ฟังทันไหม ตอนโกรธเป็นอกุศล ตอนรู้เป็นกุศล มันก็จะเห็นเลยว่าเมื่อกี้มีอกุศลเกิดขึ้นคือความโกรธแล้วมันก็ปัจจุบันไม่มีแล้วเพราะปัจจุบันเป็นกุศล ก็จะเห็นว่ามีโกรธอยู่จริงแต่ดับแล้ว นี่คือขึ้นวิปัสสนานะเห็นความโกรธแสดงความจริงในแง่ว่ามันไม่เที่ยง แสดงอนิจจลักษณะให้ดูนะ ก็ ถึงให้ไปดูตรงๆไม่ใช่ไปดูคนเลว คนนั้นเลว เห็นคนนั้นเลวนี่ยังไม่แน่ยังไม่ใช่สภาวะ เป็นเรื่องราวที่ เราคิดขึ้นมา หรือว่าคนนั้น ดี คนนั้นสวยคนนั้นหล่ออะไรเงี้ยนะ ก็ยังไม่แน่นะว่าจะสวยจริงดีจริงหล่อจริงหรือเปล่ายังไม่แน่แต่ราคะเกิดขึ้นจริงประมาณนี้นะ มีราคะเกิดขึ้นมาให้รู้ทัน มีราคะ ราคะนี่จริงเป็นสภาวะ มีอะไรอีกมีราคะมีโทสะมีโมหะโมหะ โมหะก็เป็นความหลงความมัวความเบลอ มัวมัวเบลอเบลอเนี่ยคือลักษณะของโมหะ จิตมันเคลื่อนไปเหมือนรู้อยู่แต่มันมีขยับไปแล้วหรือมันเบลอลงไปหรือใจลอยนะ โมหะนี่มีอาการแสดงออกหลายอย่าง ฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านก็เป็นสภาวะเป็นชื่อของสภาวะแบบหนึ่งคือ คิดเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆ คิดเรื่อยเปื่อย คิดแบบสเปะสปะนะ คิด ไปต่างๆนานา นี่ก็คือสภาวะ คือฟุ้งซ่าน หดหู่นี่ก็เป็น สภาวะอีกแบบหนึ่งหดหู่ก็ คิดเหมือนกันนะ คิดแล้วก็อาการหลังจากคิดเนี่ยมันจะตรงข้ามกับฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านก็คือ คิดแล้วอร่อยคิดแล้วมีแรง มันไปเรื่อยๆ <laughs> แต่หดหู่เนี่ยคือคิดแล้วหมดแรงคิดแล้วห่อเหี่ยวหมดแรง ซึมเศร้าประมาณนี้ อาการสภาวะคือ หดหู่ซึมเศร้าหมดแรงห่อเหี่ยว มันคิดเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่คิดนะคิดแต่ว่าคิดแล้วเกิดผลคนละแบบนะ ก็ ดูที่ตัวสภาวะอย่าไปเชื่อมัน แต่ว่าเราไม่ดีเราไม่ดีจริงหรือเปล่ายังไม่แน่แต่หดหู่แล้วให้รู้ทันหดหู่นี่ เรามันแย่มันซึมเศร้าแล้วรู้ทันว่าซึมเศร้าแย่หรือเปล่ายังไม่แน่ อาจจะยังไม่แย่ก็ได้นะ หรือ มันเพียงสภาวะคือมันมีซึมเศร้าเกิดขึ้นมา ดูที่สภาวะ ถ้าคนส่วนใหญ่ไม่เห็นสภาวะไปเชื่อเลยว่าเราไม่ดีเขาดี เขาสวยแล้วก็มีราคะเขาหล่อก็มีราคะประมาณเขาเลวก็มีโทสะ ไม่ยอมมาดูตัวสภาวะทางใจที่เกิดขึ้น ที่นี้ จิตมีราคะจิตมีโทสะจิตมีโมหะจิตฟุ้งซ่านจิตหดหู่ประมาณนี้ ให้ดูตัวนี้ แรกๆก็จะเห็นประมาณอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีดีๆให้ดู เพราะดีๆไม่ค่อยมี นานๆจะมีจิตมีความเพียรจิตมีเมตตาจิตมีกรุณาจิตมีมุทิตาอะไรนี่นะ จิตมีศรัทธาอะไรไม่ค่อยมีหรอก ตอนที่มีก็ดูไม่ทัน แต่กิเลสเนี่ยเกิดขึ้นบ่อย ราคะโทสะโมหะฟุ้งซ่านหดหู่ดูแค่นี้ก่อนนะ พอดูไปเนี่ย ทั้งราคะโทสะโมหะฟุ้งซ่านหดหู่เนี่ยเป็นตัวขัดขวาง ทำให้ไม่เกิด คุณความดี คุณความดีที่จะเกิดคือจิตเริ่มเป็นสมาธินี่นะ พอดูไปแล้วเนี่ยสมาธิจะดีขึ้น เพราะตัวขัดขวางเนี่ยถูกรู้ถูกดูมันก็ดับไป ก็ พอดูไปฝึกไปเนี่ยนะจากแรกๆก็จะมีเห็นแค่ราคะโทสะโมหะฟุ้งซ่านหดหู่ ต่อไปก็จะมีจิตที่เป็นสมาธิเกิดขึ้นมา จิตเป็นสมาธิก็รู้จิตเป็นสมาธิจิตสงบก็รู้ว่าจิตสงบ จิตสงบอยู่กับอารมณ์เดียว จิตอย่างนี้เป็นสมาธิได้สมถะก็รู้ว่านั้นขณะนี้กำลังเป็นสมถะ ดูสภาวะอย่างนี้ จิตตั้งมั่นก็รู้จิตตั้งมั่นก็ประมาณแปลว่าไม่ไหลไปรวมอยู่กับอารมณ์มันตั้งมั่นขึ้นมา อารมณ์ถูกรู้ถูกดูเป็นอีกสภาวะหนึ่ง มีสภาวะที่ดีๆเกิดขึ้นมาให้ดูบ้างนะ บางทีก็ จิต หลุดพ้น มันหลุดพ้นแรกๆก็หลุดพ้นเป็นคราวๆมีกิเลสกิเลสดับไปหลุดพ้นจากกิเลสชั่วคราวหรือว่าเนี่ย ก็ เป็นคราวๆมันก็จะมีจิตดีๆหรือสภาวะดีๆให้ดู ใน ตอนที่เราฝึกแล้วแต่แรกๆเนี่ย จะมีไม่ดีอยู่เยอะ ก็จะเห็นสภาวะที่ไม่ดี มีราคะโทสะโมหะฟุ้งซ่านหดหู่แล้วแต่คนว่าจะมีอะไรให้ดูมากน้อยแค่ไหน ก็แล้วแต่จริตของแต่ละคน คน โทสะมากก็มีโทสะให้ดูมากให้ดูบ่อยหน่อย คนมีราคะจัดก็มีราคะให้ดูบ่อยหน่อย คนฟุ้งซ่านก็มีฟุ้งซ่านให้ดู บ่อยหน่อย ช่างคิดช่างวิพากษ์วิจารณ์ ช่างปรุงแต่งสร้างเรื่องขึ้นมาในใจอย่างเงี้ยนะก็ดูฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านเป็นสภาวะนะ ประมาณอย่างนี้นะ แล้วก็อย่าไปห้าม อย่าไปห้ามว่าอย่ามี มัน เขาเรียกเป็นนะเป็นธรรมดา เป็นธรรมดาของ คน ที่จะมี ความปรุงแต่งแบบนี้เกิดขึ้นมาในใจนะก็รู้ทันสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้น ให้รู้ไม่ใช่ให้ห้ามไม่ใช่ไปห้าม ให้รู้ ฝึกรู้ไม่ใช่ฝึกห้ามฝึกรู้ ฝึกรู้ให้เกิดตัวรู้ขึ้นมา ส่วนมันจะดับหรือไม่ดับ ถ้าเรา เห็นด้วยใจเป็นกลางเนี่ยมันก็จะดับ แต่ถ้าเห็นแล้วไม่ดับ ก็ดูนะว่า ชอบใจไม่ชอบใจต่อ ถ้าไม่ชอบใจสิ่งที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เวลาเห็นแล้วไม่มันกิเลสไม่ดับเนี่ยนะก็เกิดความไม่ชอบใจรู้ทันว่าไม่ชอบใจอีกที ก็ดูซ้ำดูซ้ำๆดูวนไปจนดูจนชำนาญนะ ดูจนชำนาญ อะไรที่เกิดบ่อยได้เห็นบ่อยก็ชำนาญในสิ่งนั้น ก็จะกลายเป็นว่า ถ้ามันเกิดใหม่ มันก็จะมีสติรู้ทันได้เร็วขึ้นเพราะรู้จักแล้ว ตอนยังไม่รู้จักก็คือถูกหลอกอยู่ เช่นว่า เจอคนสวยมาแล้วก็ ยังไม่รู้จักราคะก็มองแต่คนสวย เจอคนหล่อมาไม่รู้จักราคะก็มองแต่คนหล่อประมาณนี้ มองไป น่าดูเนาะ หุ่นดีเนาะอะไรเงี้ยไปเรื่อยเลยก็คือ เห็นแต่เรื่องราวสมมุตินะแต่ไม่เห็นตัวสภาวะในใจแต่พอเห็นแล้วนะมันก็จะเห็นได้ง่ายขึ้น เพียงแต่ว่าหมั่นฝึกนะหมั่นฝึกดู เห็นบ่อยเข้าก็จะชำนาญนะไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะ จะชำนาญคือมีแต่ มีกิเลสนั่นแหละแล้วรู้ทันเร็วขึ้น ราคะเกิดขึ้นมารู้ทันเร็วขึ้นโทสะเกิดขึ้นมารู้ทันเร็วขึ้น รักษาศีลก็ง่ายนะคราวนี้จะง่ายเลย แทบไม่ต้องคอยระวังรักษาศีลนะแต่มันจะมีสตินะเป็นตัวรักษา ก็อย่างนี้แหละประมาณอย่างนี้ดูไปตรงๆที่สภาวะ ไม่ใช่ไปดูที่อารมณ์นะ เห็นคนมาเนี่ยเห็นอารมณ์นะคนเนี่ยเป็นอารมณ์แล้วเป็นเรื่องราวด้วยซ้ำไปนะ เป็นไม่ใช่อารมณ์ในลักษณะที่ว่าเห็นเป็นรูปนะเห็นถ้าอารมณ์ในที่เอาไว้ทำกรรมฐานก็จะเป็นเห็นเป็นรูปเห็นเป็นแสงสีคนพูดมาก็ได้ยินเสียงประมาณนี้ สภาวะที่มันเป็นข้างนอกนะ แต่ว่า ไอ้นั้นดูยาก ให้ดูสภาวะในใจเนี่ยง่ายกว่า